ครับสวัสดีครับ ครับผมจากคลินิกอาจารย์หมอกิตติพันธุ์นะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้อยู่กับ ท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านได้มารักษากับอาจารย์หมอกิตติพันธุ์ในเรื่องของเส้นเลือดขอดนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ท่านดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขอให้ ขออนุญาตแนะนำตัว สั้นๆนิดนึงครับ
ครับผมทองชัยชลิตพิเชษฐ์ครับเป็นอดีตอธิบดีกรมโรงงานครับ
เดินครับ อธิบดีกรมโรงงานแล้วก็
ครับ
นะครับได้เดินทางมารักษากับอาจารย์หมอกิตติพันธุ์ที่คลินิกที่เชียงใหม่เลยนะครับ
ที่ ครับครับผม
ก่อนหน้าที่จะมารักษาตอนนั้นมีอาการหรือมีปัญหายังไงบ้างครับ
ก็คือว่าที่ขาขวาครับมันจะมีรอยช้ำๆจ้ำๆอยู่ที
อืมค่รับ
ตรงข้อเท้าตรงหน้าแข้งนะครับแล้วก็รู้สึกเจ็บๆนะครับก็เลยมาหาคุณหมอเนี่ยครับเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
มั่นใจคุณหมอนะครับ
ครับ
ว่าคุณหมอเชี่ยวชาญด้านนี้ครับ
ครับตอนนั้นรู้จักอาจารย์หมอได้ยังไงครับ
ผมเคย ผ่าตัดเส้นเลือดขอดที่เท้าซ้ายขาซ้ายนะครับกับอาจารย์หมอนะครับครั้งหนึ่งแล้วแล้ว ก็ ดีมากเลยครับไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีอาการบวมไม่มีอะไร
ครับ
ผ่ามาแล้ว10 ปีอาการก็มาตรวจอีกครั้งก็ดีตอนนี้ก็ดีก็เลยมั่นใจกับคุณหมอก็เลย
อืม ครับ
มาขอผ่ากับคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
ข้างขวาเนาะครับ
ด้านขวาครับ
ข้างขวาเนาะครับตอนนี้ก็ทำการรักษาไปแล้วด้วยวิธี
เลเซอร์ครับครับ
เลเซอร์เนาะ เลเซอร์ตอนนี้เราทำเลเซอร์มาแล้วหลังทำการรักษาตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับก็ พอผ่าด้วยเลเซอร์แล้วเนี่ยก็เดินได้เลยนะครับก็เดินได้เลยแต่ว่าก็จะ
อืม
มีอาการเจ็บๆนิดๆแต่ว่าพอหลังจากสัก15 วัน
ครับ
อาการก็ดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้เดือนหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเดินได้สบายครับ
อืม ครับ